สะสมพบประเสริฐสุดเดือดถามไปยังไทยลีกแล้วหลังผู้ตัดสินให้ประตูบุรีรัมย์ ในจังหวะก้ำกึ่งล้ำหน้าแม้มี VAR ความเคลื่อนไหวบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะชลบุรี FC 2-0 เก็บเพิ่มเป็น 45 คะแนนรั้งจ่าฝูงยาวๆนำฉลามชลรองจ่าฝูง 11 คะแนนในศึกรีโวไทยลีก 2022-23 นัดที่ 17 เกมนี้มีดราม่าที่ผู้ตัดสินให้ประตูขึ้นนำ 1-0 กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนาทีที่ 42 จากสุภชัยใจเด็ดแต่มีความก้ำกึ่งว่าจังหวะเปิดมาให้เจ้าอาร์มยิง จะอยู่ในลายล้ำหน้าผู้ตัดสินที่ 1 ในสนามศิวกรภูอุดมพูดคุยกับผู้ตัดสินในห้อง VAR ปรากฏว่าให้เป็นประตูแต่ไม่มีการตีเส้นว่าสุภชัยล้ำหรือไม่ล้ำหน้าก็ไม่เห็นมีอะไรก็แค่แพ้โลกไม่ได้แตกซะหน่อยก็โอเค แต่ว่าสิ่งที่มันจะต้องไปฝากถึงสมาคมฟุตบอลและไทยลีกด้วยว่าลูกแรกมันเกิดอะไรขึ้นโอเคว่าภาพบางภาพมันก็ไม่ชัดแล้วเส้นที่จะต้องตีสำหรับการเช็ค VAR หายไปไหนสะสมพบประเสริฐกุลซือฉลามชลกล่าวเริ่ม พอเสียประตูในช่วงสำคัญต้องยอมรับว่าเราทำหน้าที่เป็นตัวอิจฉาเต็มที่แล้วบุรีรัมย์เขาเสริมทีมไประดับเอเชียแล้วแต่ว่าความใสสะอาดความสง่างามในชัยชนะมันควรต้องมีก็ถึงบอกแพ้ไม่เป็นไรคุณแพ้ทีมที่ดีกว่าจะไปอายทำไม แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องพยายามคือผมไม่อยากให้บุรีรัมย์ไปชนะชาวบ้านชาวช่องแล้วก็มีข้อครหาไงก็เป็นห่วงเท่านั้นและที่ดูจากคลิปพาพวกเขาดูกันในห้องมันค้านนิดนึงมันค้านกับการได้ประตูผมไม่แน่ใจว่าน้องๆเห็นหรือเปล่าคำถามก็กลับไปที่สื่อมวลชนว่าน้องๆเห็นไหมแล้วรู้สึกยังไงก่อน เมื่อถูกถามว่ามองไปถึงแชมป์ไทยลีก 2022-23 หรือไม่สะสมพบประเสริฐเผยว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้สนใจเรื่องแชมป์หรอกชลบุรี FC ต้องเรียนรู้อีกเยอะกว่าจะไปถึงแชมป์มันมีทั้งเรื่องของคุณภาพผู้เล่นเรื่องของรายละเอียดอีกมากมายในการที่จะสร้างทีมไปถึงตรงนี้ ก็ต้องยอมรับว่าเราห่างแต่ถามว่ามาอยู่ตรงนี้ได้ก็เป็นเรื่องที่โอเคมากผมรับได้ผมไม่ใช่คนที่รับอะไรไม่ได้ทุกเรื่องเพียงแต่ว่าเราก็บอกว่าวันนี้เราแพ้มันไม่เห็นต้องอายก็เดินกลับอย่างสง่าผ่าเผยเพียงแต่ว่าก็อยากให้ชนะโดยไม่ต้องมีข้อครหาแค่นั้น ก็ฝากน้องไปถามไทยลีกแล้วกันว่าไอ้ที่มันออกมาในหน้าจอเนี่ยคุณจะตอบอย่างไรอุปกรณ์เสียพอดีหรือว่ามันไม่มีอันนี้ก็ต้องไปดูคือมันต้องเคลียร์มี VAR แต่ยังไม่เคลียร์แย่มากและแล้วก็เป็นห่วงทั้งสมาคมทั้งไทยลีกโปรแกรมนัดต่อไปชลบุรี FC เปิดบ้านพบลำพูนวอริเออร์ในศึกรีโวไทยลีก 2022-23 นัดที่ 18 วันที่ 5 กุมภาพันธ์เวลา 18 นาฬิกา